สวัสดีครับ วันนี้พบกับรู้ใจไอทีอีกครั้งนะครับ สาระไอทีที่ใช้ได้จริงกัน วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการนะครับ เข้าสู่ recovery mode หรือเป็นการรีเซ็ตล้างเครื่องในกรณีที่เครื่องอ่ะคุณติดปัญหาในส่วนของการที่ ติด Samsung Account แล้วไม่สามารถรีเซ็ตเครื่องได้นะครับ ในกรณีลืม password หรืออะไรก็ตามนะครับ ทีนี้ วิธีการที่จะทำเนี่ยให้ล้างหายสามารถทำได้จริงๆเนี่ยมันทำได้หลายวิธีนะครับ แต่ว่าผมจะสาธิตในส่วนของวิธีการเข้าสู่ recovery mode ก่อนนะ เครื่องที่เอามาทดสอบวันนี้ก็เป็น Samsung Galaxy เอ สิบสี่ นะครับ ตามที่เห็นนี่นะครับ วิธีการแรกนะครับ เข้าสู่โทรศัพท์มือถือ แล้วก็เข้าไปสู่ในส่วนของการตั้งค่า แล้วก็ข้อมูลซอฟต์แวร์ นะครับ เลื่อนหาคำว่าหมายเลขรุ่น ครับ ย้ำอีกทีนะครับ เข้าสู่ตั้งค่าโทรศัพท์ แล้วเกี่ยวเกี่ยวกับโทรศัพท์ เข้าสู่ข้อมูลซอฟต์แวร์ เออข้อมูลซอฟต์แวร์นะครับ นี่ แล้วก็หาหมายเลขรุ่นนะครับ แท็บหมายเลขรุ่นตรงนี้จำนวน ห้า ครั้งจนขึ้นคำว่าเปิดโหมดผู้ใช้พัฒนาแล้วนะครับ เปิดใช้งานโหมดผู้พัฒนา หลังจากนั้นมานะครับ back กลับมา เลื่อนมาล่างสุดจะเห็นทางเลือกผู้พัฒนา เลื่อนคำมาคำว่าปลดล็อกการปลดล็อก โอ อี เอ็ม นะครับ เดิมมันจะเป็น off ให้เรากด on ไว้ นะครับ เมื่อเราเปิดใช้งาน โอ อี เอ็ม เรียบร้อยแล้ว ก็จะสู่ขั้นตอนต่อไปนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้งานคอมพิวเตอร์เลยในการปลดล็อกนะครับ บางครั้งในการไว้เครื่องเนี่ยจะต้องใช้โปรแกรมที่เรียกว่า Odin นะครับในการรีเซ็ตแต่ละคนที่ไม่ใช่คอมเนี่ย วันนี้ผมจะมาสอนวิธีที่ไม่ต้องใช้คอม ก็อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็คือในส่วนของ สาย ยู เอส บี นะครับ สมมติว่ารุ่นใหม่จะเป็น ซี ทู ซี นะครับ ก็เป็นสาย ยู เอส บี ที่ใช้สำหรับการ ชาร์จแบตแล้วก็สามารถ sync Data ได้ด้วยนะครับ ใช้สาย ยู เอส บี สอง อันนี้ แล้วก็เครื่องโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งนะครับ ที่เป็นพอร์ต C เหมือนกันนะครับ นี่ผมก็จะเสียบ กับอีกเครื่องหนึ่งนะครับ แล้วก็เสียบกับเครื่องที่ต้องการจะล้างเครื่องหรือเข้าสู่download mode ในกรณีที่เครื่องนี้ใช่ไหมครับ พอเสียบเสร็จปุ๊บนะครับ สถานะมันก็จะขึ้นเป็นการเชื่อมต่อ นะครับ เมื่อเสียบเสร็จปุ๊บนะครับ มันจะขึ้นคำว่า ยู เอส บี ขึ้นหลังจากปลดล็อก โอ อี เอ็ม วิธีการก็คืออย่างแรกให้เราทำการปิดเครื่องโดยการกด สาม ปุ่มนี้พร้อมกัน เพิ่มเพิ่มเสียงลบเสียงแล้วก็ปุ่ม power นะครับ กด สาม ปุ่มพร้อมกัน นะครับ กดค้างไว้ นะครับ รอจนหน้าจอดับปล่อยปุ่ม power แต่กดปุ่มเพิ่มลดเสียงค้างไว้ นะครับ เครื่องจะเข้าสู่ download mode นะครับ จะมีบอกเลยนะครับว่า ให้กดอย่างไร ให้กด power เพิ่มเสียงในการ continue นะครับ ตัวนี้มันสามารถเช็คได้หมดเลยนะครับว่าใน download mode เนี่ยสามารถเช็คได้เลยว่าเครื่องติดล็อกอะไรบ้างมี เอฟ อาร์ พี ไหมนะครับปลดล็อก โอ อี เอ็ม หรือยังนะครับจำไว้นะครับก่อนที่จะรีเซ็ตการตั้งค่าผ่าน โอ อี เอ็ม เนี่ยต้องทำการ ปลด ปลดล็อก โอ อี เอ็ม ก่อนเสมอ ถ้าไม่อย่างนั้นคุณ wipe Data หรือว่ารีเซ็ตเครื่องไปมันก็ยังติดอยู่ดีนะครับ โอเค เมื่อเข้าสู่หน้านี้ได้ ขั้นตอนถัดไป ให้เราทำการปิดเครื่องเหมือนเดิม โดยการกด สาม ปุ่ม พร้อมกันค้างไว้ จนหน้าจอดับ อ่ะเมื่อหน้าจอดับให้ปล่อยปุ่มลดเสียง แต่ปุ่มเพิ่มเสียงกับ power ค้างไว้นะครับ กดแช่ค้างไว้เลย จนกว่ามันจะขึ้นหน้า Galaxy ตรงนี้เร็วช้าขึ้นอยู่กับรุ่นนะครับ ถ้ารุ่นไหน ซี พี ยู แรงก็จะเข้าไวหน่อย ถ้ารุ่นไหน ซี พี ยู ช้าก็อาจจะต้องแช่ไว้นานหน่อยนะครับ แต่แต่วิธีการนี้คือไม่ต้องต่อคอมพิวเตอร์เลยนะครับ จนกว่ามันจะขึ้นหน้านี้นะครับ เร็วช้ากดค้างไว้ค้างไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะสามารถเข้าสู่หน้านี้ได้นะครับ ส่วนวิธีการรีเซ็ตเครื่องก็สามารถเข้าไปในตรง Wipe Factory Data Reset แล้วก็รีเซ็ตข้อมูลเริ่มต้นทั้งหมดนะครับ แล้วเราก็กดตกลงเข้าไปปั๊บ เมื่อเรารีเซ็ตเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็สามารถเลือกข้อแรกนะครับในการรีบูตนะครับ ใช้ปุ่มบนล่างในการเลือกเมนูฟังก์ชันใช้ก็ใช้ปุ่ม power ในการกดตกลงปั๊บ เท่านี้ก็เป็นการเข้าสู่ download mode แล้วก็ recovery mode รวมถึงสามารถล้างเครื่องโดยที่ไม่ต้องต่อคอมพิวเตอร์ได้แล้วนะครับ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์กับผู้ใช้งานก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ รู้ใจไอทีสาระไอทีที่ใช้ได้จริง สวัสดีครับ